ไหมครับเลยครับ
พ่อผมนี่มันตึงจริงๆครับ พ่อผม
ตัวนี้อยู่ EP 4 ครับ
อ๋อ
EP 4อะ
ปอดแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแม่เปล่าใช่แม่จริงเปล่า
ไม่ใช่
นี่กำลังเข้าเกมอยู่นะครับ
กูขายนั่นน่ะ
ไหมครับ 1.17.20.20 นะครับ สร้างบ้านใต้น้ำเรียบร้อยเลยเนี่ยทุกบ้านใต้น้ำบ้านภูเขา
เดี๋ยวคุณสั่งนี่ฮะ เดี๋ยวคุณสั่งให้สร้างบ้านใต้น้ำ
นั่นแหละกูให้สั้นสร้างเองเนี่ยบ้านใต้น้ำ
Q&A ไม่มีหรอก
บ้านใต้น้ำนะครับ มีชาวบ้าน
นั่นการ์ดอะไรน่ะ
มีโกเลม
มาหน่อย
แป๊บนึง จะสลับไม่มั่วหมดเลยตอนนี้
มา
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
มันจะเล่นไงนักหนาเนี่ยเรื่องการ์ดเนี่ยแป๊บนึง
ไป ไปเล่นกับการ์ดกับเพื่อนไป
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ย
โต๊ะเก้าอี้นั่น
บ้านใต้น้ำ เป็นไง
ผมมีอันนี้นะผม
มานี่5 ใบ
โอ้แป๊บนึง ไม่เป็นแป๊บนึงหาเรื่องอยู่
มีบ้านชั้นล่างกับใต้น้ำกับชั้นบน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอให้90,000ไลค์กด sub เลยครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยครับกดติดตามด้วยครับผม
เอ้ย โอเคนะ
นี่ผมจะไปดูชมวิวบ้านก่อน บ้านบนนั้น
ไปเอามังกรมาเล่นด้วย กับการ์ดกันก่อน ไปลูกไปเล่นการ์ด
เขาทุบกระจกเฉยเลย ซ่อมเลย นี่ปรับให้ฝนหยุดตกครับ บ้านใต้น้ำนี่บ้านในถ้ำ ระเบิดถ้ำเอาเนี่ย เอ้าทุบเลยอ้าวอ้าวอ้าวมือไม่รู้กดผิด ห้ามทุบนี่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 มาดูหลาบ้าน แล้วเราจะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหาร เป็นไงเห็นชาวบ้านเลยเนี่ยดู
นี่คืออะไร
ห้องเก็บของ
ถ้าเล่นกับเพื่อนประมาณ10 คนที่สามารถสร้างเมืองได้หนึ่งเมืองเลยนะ
นี่บ้านไปทำมา บ้านห้องเก็บของ เอ๊ะก็ดูอีกนะ นี่ก่อนนี่ <coughs> ไปดูบ้าน
บ้าน
ใต้น้ำไปดูบ้านใต้น้ำเลยไปดู3 2 1โดดลงไปวิวนี่บ้านใต้น้ำ
อะไรยอมพิฆาต
บ้านหน้าบ้านนะพี่แท้นี่ติดกับโรงแรมเลย
เดไท เซอร์
สวัสดีลุงสนิทสวัสดีครับสวัสดีลุงสนิท สวัสดีสตีฟ
เออ
นี่ห้องนอน รูปภาพ skeleton บ้านหรูหรา
ไอ้รูปภาพใหญ่ๆนี่สามารถเอาไปทำห้องลับได้
ก็พี่แรก
แต่ก็กว่าจะวางแต่ก็กว่าจะ
วัน นี้พี่
ก็พี่ แรกก็เคยทำห้องลับอะกันอะในนั้น
นี่ก็ห้องลับนี่ห้องชั้นล่างเหมือนกัน
ไม่ต้องเสียเวลาเก็บการ์ดหรอกแค่เก็บมันอะ
นี่ไงนี่ ห้องเก็บของว่าห้องสมุด
เราก็เรียงจนกว่ามันจะเรียบ เสร็จแล้ว
ห้องสมุดนะครับนี่ แล้วก็ไปดูอีกหลัง
ไปสร้างอะไรเยอะแยะทำไมมันแหลกขนาดนั้นอะ
<laughs> พี่สร้างเองคนเดียวดิแล้วเจอ
คนเดียวโคตรแหละ
นี่ มาตีดินมาเนี่ยนี่บ้านดูนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม เราเข้าไปเจอมนุษย์แหลก <laughs> เจอมนุษย์บวนแหลกคนแหลก
กูเจอมนุษย์แหละ
นี่ห้องเก็บห้องปลูกผัก นี่เป็นสระน้ำ
ปลูกผักผม
นี่สระน้ำ
ถ้าเป็นห้องปลูกผักผมทำเป็นแบบอะไรดีกว่ามั้ย
นี่หนูสนิทอยู่นี่ปลูกแครอทปลูก นี่ก็ห้อง
ถ้าเป็นห้องแบบห้องว่ายน้ำห้องปลูกผักอะไรนี่ ผมจะทำเป็นประตู ผมจะทำเป็นอควาเรียมไปเลยอะ
นี่แหละห้องใหม่
หน่วยตำรวจสมบอกจ้า
หน่วยตำรวจ
นี่ห้องสมุดมีเตียงมีภาพบูพรมปูเนี่ย นี่สีส้ม ห้อง
ทำงานเดี๋ยว
หนังสือ
มีคำถามให้คุณผู้ชมมีคนอยู่10 คนอยู่ตรงหน้าผา คนที่จะตกหน้าผาก่อนเป็นใคร
ตีฟ
คนที่จะตกหน้าผาก่อนเป็นใคร คอมเมนต์มา
คอมเมนต์เลยครับคอมเมนต์เลย
มีคนอยู่10 คนอยู่ตรงหน้าผา ใครจะตายก่อนเป็นคนแรก
คอมเมนต์ไหมครับคอมเมนต์มาเลยครับ นี่
ให้เจ้าของช่องทายก่อนว่าจะเป็นคนที่เท่าไหร่
10 ล้านคน ขอยอดวิวล้าน sub เลยครับยอดวิวน่ะ
ถ้าจะให้ถึงล้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอให้90,000นะครับผม
ถ้าจะให้ถึงล้านมันต้องมีคอนเทนต์แบบเสี่ยงตายในมาคาบอะ อย่างเช่นพวก
ชาวบ้านอยู่ด้านล่าง ในชาวบ้านเอาเป็นไรดูสิดิสเป็นไรตีแม่งเลย นี่บ้านใต้ดินนี่ห้องลับแล้วนี่ไง